สวัสดีครับเบลเนกลาภครับศิลปินคณะศรรามน้ำเพชรครับเป็นตัวตลกครับ
จริงๆเราอยู่สารกับศรรามน้ำเพชรมากี่ปีแล้วครับนี่แบบ
ตอนนี้น่าจะได้17 ปีแล้วครับ
17 ปี
17 ปีแล้วแสดงลิเกมาตั้งแต่เด็กๆเลย
อืม อืม
ครับ
แล้วรู้สึกยังไงที่มันเพิ่งเริ่มมา mass ในตอนนี้ที่เหมือนแบบ
มัน
เป็นในเรื่องของโลกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจมากครับจริงๆแล้วเราไม่คิดว่ามันจะกระแสมันจะมาแรงขนาดนี้
อืม
นะครับก็ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณนะครับทางหัวหน้าคณะศรรามน้ำเพชรและก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยลืมไม่ได้เลยคือวัยรุ่นโซเชียลนะครับที่กระจายออกไปนะครับเป็นกระบอกเสียงให้กับเราทำให้เรามีวันนี้ได้นะครับ
อืม
เออเห็นว่าตั้งแต่แบบว่าพอเราเป็นเริ่มเป็นกระแส งานหลั่งไหลเข้ามาค่อนข้างเยอะเลย
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์พรีเซนเตอร์แล้วก็เป็นงานรีวิวต่างๆเข้ามาโถมมาหมดเลยครับตอนนี้ก็
เออ
รับทุกงานเลย
เอออย่างงี้เรามีวิธีในการรับงานยังไงเพื่อไม่ให้แบบว่าชนกับ
อืม กระทบกับลิเก
การที่เราเล่นลิเก
อ๋อถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเช่นงานพรีเซนเตอร์หรือรีวิวอันนี้ไม่น่าเป็นห่วงจะเป็นห่วงเรื่องงานอีเวนต์ก็จะดูใกล้ๆกับงานที่เราไปทำการแสดงนะครับประมาณนี้เพื่อไม่ให้กระทบกับงานเพราะว่าตรงนี้เป็นงานหลักของเราเราต้องเลือกตรงนี้อยู่แล้ว
เออ
อย่างอีเวนต์เขาจะให้เราไปทำอะไรบ้างครับใน
อ๋อ ไปโชว์ตัวกับดำดงไปร้องเพลงไป เล่นเกมกับแฟนคลับอะไรประมาณนี้ครับที่ติดตามเรามาครับ
อืม อืม
เบลถามนิดนึงเราอยู่วงหมอละไอยเราอยู่วงลิเกมา17ปี
ครับ
มาถึงวันเนี้ยอยู่ดีๆแต่มันมีกระแสอะเราคิดไหมว่ามันเกิดจากอะไรทำไมอยู่ดีมันกลายเป็นมันมีกระแสขนาดนี้
จริงๆแล้วจะบอกว่าเรื่องดำดงเนี่ยเล่นมาหลายปีแล้วแต่กระแสเพิ่งมาตอนนี้ก็คือไวรัลคำพูดของเขา
เออ
เออ
อืม
ไหวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแพร่กระจายออก
แต่คือจริงๆมันใช้ด้วยน้ำเสียงนี้มา นานแล้วไหมหรือเพิ่งมาเปลี่ยน
นานแล้วไหมเออ
เพิ่งมาเปลี่ยนครับเพิ่งมาเปลี่ยนเพราะ
อืม
อ๋อ
ว่าแต่ละวันเนี่ยเราเล่นแทบจะไม่เหมือนกันสักวันเลยเป็นมุกสดเราก็จะเล่นไปเรื่อยครับแต่ว่าบังเอิญเนี่ยวัยรุ่นได้ความสนใจอะไรเงี้ยให้ความสนใจแล้วก็แพร่กระจายออกไป
อา อืม อืม
นะครับก็เลยดังเลย
แล้วอย่าง ของดำดงเขามีในเรื่องเสียงที่มันเปลี่ยนไปแล้วอย่างตัวเราเราต้องมีในเวลาเล่นคู่กับเขาเรามีการปรับอะไรบ้างไหม
การแต่งตัวเมื่อก่อนเนี่ยการแต่งตัวเปลี่ยนทุกวันแต่ตอนนี้เปลี่ยนไม่ได้แล้วเป็นภาพจำไปแล้ว
อืม
เออ
และส่วนถ้าเป็นเรื่องมุกเรื่องอะไรอ่ะมันก็จะมีการกระซิบกันนะหัวหน้าศรรามเขาจะคอยกระซิบให้นุ่นแต่
อา อา
เบลก็จะหามุกใหม่ๆมาแล้วก็มาส่งให้กับนุ่นแล้วก็นัดกันหลังเวทีครับ
เออ เหมือนเห็นในตตเขาจับผิดว่าเหมือนแบบมีคนคอยไปบอกมุกหรืออะไรอย่างงี้เปล่า
คอยบอก
หัวหน้าครับหัวหน้าศรรามคอยกระซิบมุกนุ่น
เออ เออ
ให้มาแกล้งเราอะไรประมาณนี้ใช่ครับ
อืมอืม
อืมอันนี้
จริงๆก็คือเรามองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เสียหายหรือ
ไม่ครับไม่ใช่เรื่องเสียหายมันเป็นแบบเรียกเสียงฮามากกว่าสร้างรอยยิ้มมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รอยยิ้มท่านผู้ชมก็คือความสุขเรา
อืม
เออ
ครับก็พยายามสร้างสรรค์ไปเรื่อย
เบล เบลว่าเสน่ห์ของลิเกมันคืออะไรสำหรับตัวเราเพราะเราอยู่วงการนี้มาแบบว่า17ปีแล้ว
จริงๆแล้วเสน่ห์ของลิเกนะครับแน่นอนเลยคือศิลปะการร้องการรำนะครับแต่ถ้าเป็นยุคนี้สมัยนี้
อืม
บางคนเขาเครียดมาจากงานอย่างเช่นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ เรียกเสียงฮาอย่างเดียวนะครับเสียงฮาอาจจะมีการผสมผสานการร้องการรำอันนี้เราไม่ทิ้งเพราะว่ามันเป็นตั้งแต่ดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้คือต้องตามให้ทันโซเชียล
อืม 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 อืม
โซเชียลอะไรมีมาใหม่ๆอย่างเงี้ยคือเราต้องตามให้ทันยุคให้ทันสมัยแล้วก็เอามาปรับใช้เป็นลิเก
อืม อืม อืม
ครับผม
อย่างเราเล่นคู่กับนุ่นคือคนก็คือจำภาพไปแล้ว
ใช่ครับเขาเรียกว่าคู่กัดคู่จิ้นกัน
อืมแล้วด้วย อาอา จริงๆจริงๆมันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ที่แบบกระแสเริ่มมาตรงเนี้ย
ตั้งแต่จริงๆแล้วมันอย่างที่บอกเรื่องนี้มันมีมานานแล้วแต่ว่าพอมาพักหลังอะพอกระแสเริ่มมาทีเนี้ยมันก็เลยแบบว่า
อืม อืม
จับคู่เป็นคู่จิ้นกัน
อา
ทีเนี้ยเราจะทำงานกันหนักแล้ว
เออ
เราจะหามุกอะไรมาเล่นดีเพราะว่ามันขอทุกวันเลยเราต้องหามุกมาเล่นกันอะไรกันแล้วก็นัดกันอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ เออ อืม
พยายาม ยึดคำว่าคู่กัดเอาไว้
อืม
คือเธอกับฉันจะดีกันไม่ได้เราต้องตีกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยให้ออกมาเป็นมุกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
ประมาณนี้
แล้วอย่างจริงๆเห็นเราโพสต์ใช่ไหมครับว่าเหมือนแบบ ตอนนี้ชีวิตเรามันเปลี่ยนเพราะก็คือกระแสดำดง
ใช่ จริงๆแล้วชีวิตน่ะชีวิตใหม่ได้ตั้งแต่ลุงมนต์รักป้าดวงแก้วแล้วที่เอาเรามาทำการแสดงแล้วก็หัวหน้าศรรามน้ำเพชรคอย support มาตลอด
อืม อืม
อันนี้คือทำให้เรามีชีวิตดีอยู่แล้ว
อืม
นะครับอาจจะมีกระท่อนกระแท่นบ้างอะไรอย่างงี้แต่พอกระแสด้วยกระแสดำดงมาด้วยมันก็เลย
อืม
เปลี่ยนไปในทางที่ดีอีก
อืม
ดีขึ้นไปอีกเพราะว่ามันมีงานเข้ามาเพิ่ม
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยจากได้1ก็เป็น2จากได้2 ก็เป็น3อย่างเงี้ยก็พาให้ครอบครัวสบายไปด้วยครับ
อืม อืม จริงๆเคยมีพูดอะไรกับตัวนุ่นเองไหมถึงแบบเออการที่แบบประทับใจหรือพากันมาอยู่จุดๆนี้อะไร
มี อ๋อ ขอบคุณเพื่อนครับเคยบอกเออกูขอบคุณมึงนะที่มึงทำให้คนรู้จักกูที่ทำให้กูมีวันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็มักจะคุยกับเพื่อนตลอดแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ
อืม อืมแต่จริงๆหลายคนก็บอกว่าจริงๆแล้วพี่เบลมีฐานแฟนคลับเยอะอยู่แล้ว
ใช่ครับอันนี้ฐานแฟนคลับคือบ้าน BFC เนี่ยมีมา10กว่าปีแล้ว
อืม
ใช่ครับแต่พอมาด้วยมีกระแสดำดงมันก็เลยแบบทำให้บ้านหลังหลังหนึ่งเนี่ยอะสมมุติมีอยู่100คนตอนนี้เพิ่มเป็น200
อืม อืม
300 400มันก็เลยกลายเป็นบ้านหลังใหญ่ขึ้นมาอีก
อืม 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 อืม
ใช่ไหมครับ
ณตอนนี้มันแฟนคลับที่มันเพิ่มมากขนาด
เพิ่มมากขนาดไหน ถ้าเกิดว่าเป็นด้อมนี่ตอนนี้นะที่แน่ๆเลยคือ 2,000 กว่าแล้ว
อืม
คนติดตามก็เป็นแสนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือด้วยกระแสมา
อย่าง อย่างทาง ช่องทาง social อะไรอย่างเงี้ยมันมีตรงไหนที่เปลี่ยนไปบ้างอย่างเช่นแบบ TikTok มียอดเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ TikTok ยอดเพิ่มขึ้น เฟซบุ๊ก IG คนติดตามเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็ได้งานเพิ่มขึ้นอีก
เออ ที่แล้วนี่คือที่สำคัญเลยเป็นหลักเลย
ใช่ครับ แต่ที่ดีใจมากๆเลยคือดีใจตรงที่ว่าเขาพวกวัยรุ่นสมัยใหม่อะ
ครับ
เขาบอกว่าดีใจนะทุกวันนี้ที่มาดูลิเกได้เนี่ยเพราะนุ่นกับเบลเลยปกติไม่เคยดูลิเกเลยอันนี้มันเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมากครับ
เออ เออ อืม อืม พี่เบลแต่ด้วยความแบบกระแสดีมันก็มีกระแสคนที่ชื่นชม ว่าแบบเออตลกหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็มีบางคนที่เหมือนแบบเขาไปตัดแล้วแบบไม่เห็นขำเลยไม่ตลกเลยเราเคยเห็น
ครับ ใช่ เคยเห็นครับ
เออ
คือแบบว่าโอ้ไม่เห็นขำเลย
เออ
สนุกตรงไหน
อา
แล้วก็เอาเราไปเปรียบเทียบกับแขนงอื่นอย่างงี้
อืม
จริงๆแล้วเราจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นหมอลำลิเกหรืออะไรต่างๆนานาคือเป็นศิลปินเหมือนกัน
อืม
เราให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราก็อยากให้ท่านผู้ชมให้เกียรติเราบ้างแล้วก็แบบไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยจริงๆแล้วการร้องการรำเราไม่เคยทิ้งเลยนะ
อืม
แต่ทุกวันนี้ที่เราเล่นแต่เรื่องเดียวเพราะว่าทางคณะเจ้าภาพเขาขอมา
อืม อืม
เราอยากให้เข้าใจตรงนี้ว่าบางคนเขาเครียดจากงานมาอย่างเงี้ยเขาต้องการผ่อนคลาย
อืม
จะมาให้มาดูร้องดูรำแบบนี้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ไม่เอา
อืม อืม
เขาก็อยากได้แบบขำๆบ้างแต่เราก็ไม่ทิ้งศิลปะเก่าๆเลยเราไม่ทิ้ง
อืม อืม
ก็อยากให้เข้าใจเราตรงนี้เปิดใจให้กับลิเกนะครับ
อืมหรือแค่แบบถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไหมเพราะเหมือนแบบเรา
ใช่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปไม่ต้องว่ากัน <chuckles>
เออ
หลายคนเขาก็แอบกลัวว่าช่วงนี้เรางานเยอะเรามีโอกาสเราแบบจะทิ้งการเป็นลิเกไปเลยไหมหรืออะไรอย่างงี้
ไม่มีทางครับ เพราะว่าอย่างที่บอกลิเกเนี่ยคือหัวใจของเราไม่ว่าจะมีงานอะไรเข้ามาก็แล้วแต่เราจะยึดลิเกไว้เป็นอันดับแรกเลย
อืม
เราจะไม่ทิ้งมัน แต่งานอื่นๆเนี่ยถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับถ้าเกิดว่าเราทำได้เราก็จะทำ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันมากระทบกับงานของเราเราก็จะไม่ทำประมาณนี้
เราคิดว่าเราจะรักษาความเป็นคู่กัดของเรากับ
ความดังเออ
ดำดกับนุ่น ยังไงให้มันเหมือนแบบยังให้มันเป็น viral อยู่เพราะเหมือนแบบกระแสพวกนี้มันก็มาไวหรือหมดไปไวเราคิดแบบนั้นไหม
อืม ใช่ กระแสพวกนี้มาไวไปไวแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าทีมงานศรรามน้ำเพชรด้วยความมาตรฐาน
อืม อืม
อืม
การร้องการรำการเล่นไม่ทำให้ท่านผู้ชมผิดหวังอยู่แล้ว
อืม
ถึงแม้ว่ากระแสคู่กัดจะหายไปแต่
อืม
ความเป็นศรรามน้ำเพชรผมมั่นใจว่าจะไม่หายจากท่านผู้ชมแน่นอน
อืม
เราจะรักษาท่านไว้ตรงนี้
ตั้งแต่ดำดงที่มันมี viral ขึ้นมา ชีวิตเรามันเปลี่ยนไปยังไงบ้างพี่เบล ที่เปลี่ยนแบบเห็นอย่างได้ชัดเลยนอกจากพรีเซนเตอร์ เราได้อะไรเพิ่มจากตรงนี้แบบสามารถเอาเงินไปจัดการ
หลักๆเงินเลยครับ <laughs> หลักๆคือเงินเลย
ใดๆ <chuckles>
มีเงินแบบว่ามันเมื่อก่อนเราเหนื่อยมากนะกับการหาเงินเนี่ย
อืม
แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเหนื่อยนะ แต่เราได้เงินเพิ่มขึ้นคูณ2คูณ3นะ ก็อย่างน้อยลูกก็สบาย
อืม
มีเงินส่งให้แม่มากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ มีคนรู้จักมากกว่าเดิม
อืม
ปกติเนี่ยไปเดินห้างเดินอะไรไม่มีใครทักเลย เดี๋ยวนี้ไปเดินมีคนขอถ่ายรูปเต็มเลยรู้จักจำได้อะไรเงี้ยครับ
คือณตอนนี้คือยังเหมือนแบบการแต่งตัวก็เปลี่ยนไม่ได้เลยเพราะว่ามันก็ต้อง
ใช่
เพราะเหมือนแบบ การโคฟเขาก็โคฟเป็นแบบอย่างนั้นไปเลย
ใช่ ภาพจำต้องรักษาภาพจำไว้ครับ
ก็คือแบบมันก็รู้สึก ดี
รู้ดีใจครับ
ที่แบบคน
ที่คนแบบว่าให้ความสนใจขนาดนี้อะไรเงี้ยก็อยากจะให้รักพวกเราไปนานๆ
พอเราเริ่มโด่งดังทาง หัวหน้าเราที่คุณศรรามว่ายังไงบ้างเขาดีใจกับเราด้วยไหม
หัวหน้าดีใจครับแล้วก็บางทีมันมีงานเข้ามา
อืม
ก็จะปรึกษาหัวหน้าว่าหัวหน้า
อืม
วันเนี้ยเขามีงานอีเวนต์เข้ามานะ มันจะทันไหมจะอะไรไหมหัวหน้าก็เลยแบบว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเบลรับอีเวนต์ไปเลยจัดการไปเลยแล้วเดี๋ยวเราจัดการเรื่องเวลาให้เขาคอย
อืม อืม
support ทุกอย่างครับเขาไม่ทิ้งลูกน้องเลย
อืม อืม
ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเพราะว่าหัวหน้าเขาเข้าวงการมาก่อน
เออ
อ่า
เราก็ต้องปรึกษาเขาจริงๆอย่างกับนุ่นเองจะมีงานคู่กันบ้างไหมที่แบบมีติดต่อมาหรืออะไร
ใช่ มีครับมีอีเวนต์เข้ามาแล้วก็เป็นการแบบไลฟ์สดรีวิวสินค้าอะไรแบบนี้ครับมีคู่กันแล้วตอนนี้
อ่า เราก็ให้แบบเล่นมุกตลกอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ ใช่ครับเล่นมุกตลกแล้วก็แบบว่า
อืม
present งานให้เขาอะไรประมาณนี้นะครับ
เนี่ย
เบลคิดว่าวันเนี้ยเราถือว่าประสบความสำเร็จยังกับการที่เราอยู่มา
ลิเกมา17 ปี
ประสบความสำเร็จแล้ว
เออ
คือ จริงๆแล้วเราคิดว่าเราพอใจในสิ่งที่เรามีตั้งแต่แรกแล้ว
เออ
มีคนรักมีคนชื่นชอบแต่พอมาถึงวันนี้มีคนรักเพิ่มขึ้นมีคนรู้จักเพิ่มขึ้นเราคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบ เกิดมาชีวิตหนึ่งก็ โชคดีที่สุดแล้ว
เออ
ดีใจมากๆแล้วครับตอนนี้
อย่างเมื่อกี้นุ่นน้องก็พูดแบบคำฮิตที่มันเป็นไวรัลเรามีประโยคฮิตที่แบบมันเป็นไวรัลใน
เออ
TikTok ที่จะพูดให้คน
จะเป็นคำด่ามากกว่า
อะยังไง
อะยังไง
<laughs> จะเป็นคำด่าแบบแหมคิดว่ามึงสวยเหลือเกินไอ้ลกหมาไอ้ลกแพะอะไรประมาณเนี้ย
เออ
คำนี้คือแบบติดหูเลย
เออก็คือมันต้องเป็นการแบบกัดกัน
ใช่กัดกันด่ากัน
เออ ถึงจะสนุกใช่ไหม
ครับผม
อ่ะ
อ่ะให้ฝากหน่อย
อยากฝาก
ครับก็ยังไงก็ฝากทีมงานศรรามน้ำเพชรฝากเบลเนกล่าฝากนุ่นเนตรชนกแล้วก็ฝากทุกคนพี่ๆศิลปินนะครับเพราะว่าพวกเราทุกคนตั้งใจมากขอให้ มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเยอะๆนะครับขอบคุณที่รักกันครับ
โอเค